ตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสาเพปเตติตาไมหังมาทะเกเตมุนิสราสีเสปเตติโตไมหังโกโทธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังปุเรสาภคุณากโรหัตเยเมอนุโรโทสาเรโพโตจะทาคิเนโกนันโยเปติภาคาสเมโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราอุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสานเตเตปิภาคาสเมงสุริโยวะปภังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิพงขโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาตะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานราเตติรกามมาเสสาสีติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตโสตกังนาชาคังปัจจโตอาสิวาเนอังคุลิมาลกังคันธโมรปเรตันจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสาตาปาการรังกตาวาตเบตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปาทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญจเรชินปัญจรมาจามิริหรันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเทวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปาทโวธามานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวปาริโตจารามิชินปัญชเรติ
ชยาสนากตา